น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ทุกชีวิตล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ภาวนาไว้2คำนี้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ทุกชีวิตล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ภาวนาไว้2คำนี้จะพ้นภัย สมเด็จพระญาณสังวร การตายหมู่จำนวนมากในระยะนี้ ที่ไม่ค่อยเคยปรากฏในบ้านเมืองเรามาก่อน น่าจะเป็นผลดีแก่จิตใจผู้อยู่หลังทั้งหลาย ไม่มีผู้ใดหนีพ้นมือแห่งกรรม ต้องพบด้วยกันทุกคน มือแห่งกรรมย่อมกำทุกชีวิตไว้ได้ ในวันหนึ่งเมื่อเวลามาถึง เราเองทุกคนก็เช่นกัน การตายที่พร้อมกันไม่ได้หมายถึงชีวิตในภพภูมิข้างหน้าจะทัดเทียมกัน กรรมที่ต่างทำไว้ไม่เสมอกัน จะนำไปคนละทาง สุขทุกข์ดีเลว สูงต่ำ ต่างกันตามแรงแห่งกรรม อย่างไรก็ตาม กรรมทางใจ คือความคิดทางใจ ก่อนจะตกอยู่ในอุ้งมือแห่งกรรม ที่จะนำชีวิตนั้นสำคัญนัก กรรมนั้นจะนำไปเป็นแรงให้เสวยผลแห่งกรรมนั้นเป็นลำดับแรก ดังนั้นในยามที่ต่างก็กำลังวิ่งหนีกรรมไม่ดีอยู่นี้ ท่านจึงสอนให้มีพระอยู่ในใจ ให้คุ้นเคยกับพระด้วยการภาวนาพุทโธ หรือธัมโม หรือสังโฆไว้เสมอ ยามที่ต้องตกใจ หรือต้องทุกข์ทรมาน เพราะมือแห่งกรรมมากำชีวิตไว้ ก็จะมีพระอยู่ในใจ ตามความคุ้นเคย หรือทำมาเป็นประจำแล้ว เป็นกรรมที่ดียิ่งทางใจ มือแห่งกรรมดี มีแต่จะพาไปดีเท่านั้น มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ มีพุทโธอยู่ในใจ ถ้าไม่หมดอายุ โรคภัยไข้เจ็บ หรืออุบัติเหตุแม้ร้ายแรงเพียงไร ก็จะไม่สามารถทำลายชีวิตได้ ถ้าหมดอายุก็จะได้ไปสู่สุคติ จึงควรนึกถึงพระพุทธเจ้า ภาวนาพุทโธไว้เสมอ ผู้ถามถามว่า สงสัยค่ะ ตอนนี้มีน้ำมาจากทางเหนือ ก็จะมีการตายหมู่เกิดขึ้น ไม่ทราบว่าพวกที่มีกรรมจากการตายหมู่ เขาทำกรรมอะไรไว้ ถึงต้องตายหมู่ หลวงพ่อเมตตาตอบว่า ถ้าหากว่าตายจริงๆ ก็คือโทษปาณาติบาต แสดงว่าทำกรรมมาในลักษณะเดียวกัน และพร้อมเพรียงกันทำ อย่างเช่นว่า องคุลีมาน สมัยที่ท่านเป็นอหิงสกะ ที่เป็นโจรอยู่ ท่านฆ่าคนไป ในตำราเขาบอกว่า 999 นั่นไม่ใช่หรอก เพราะระยะแรกที่ฆ่าแล้ว ท่านคิดว่าท่านจำได้ก็ไม่ได้จดไว้ จนกระทั่งจำไม่ได้จริงๆ ต้องตัดนิ้วมาร้อยไว้ แสดงว่าเกิน ปรากฏว่าในอดีตชาติมีชาติหนึ่งที่ท่านเกิดเป็นควายป่า ชาวบ้านเอาควายมาเลี้ยงที่ชายป่า ท่านก็ออกมาขวิดควายชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาก็เลยพร้อมใจกันล้อมฆ่า ในเมื่อก่อนจะตาย ท่านก็เลยอาฆาตไว้ว่า จะมาฆ่ามันบ้าง เมื่อกลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ พวกที่โดนฆ่าก็คือพวกที่เคยล้อมฆ่าท่านตอนนั้น ถ้ากรรมมาอย่างเดียวกัน ก็จะตายในลักษณะเหมือนเหมือนกัน บางทีตายพร้อมกันด้วย ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทรัพย์สินซึ่งของที่เสียหาย อันนี้เกิดจากกรรมอทินนาทาน เคยลักขโมยเขามา ทรัพย์สินในชาตินี้ก็จะเสียหายด้วยการลักขโมยบ้าง เรียกว่าโจรภัย โดนทำลายด้วยลมบ้าง เรียกว่าวาตภัย โดนทำลายด้วยน้ำบ้าง เรียกว่าอุทกภัย โดนทำลายด้วยไฟบ้าง เรียกว่าอัคคีภัย ผู้ถาม แล้วที่เขาตายหมู่ วิญญาณพวกเขาเหล่านี้จะไปเกิดพร้อมกัน หรือว่าต่างคนต่างไปเจ้าคะ หลวงพ่อเมตตาตอบว่า ต่างคนต่างไป ตามกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมา แล้วแต่ว่าหนักเบาแค่ไหน เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ใช่นัดกันทำ สิ่งที่ตัวเองทำเฉพาะตนก็มีอยู่ เหมือนพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต พระเทวทัตกอบทรายขึ้นมาประกาศว่า เราจะตามจองพระพุทธเจ้าทุกชาติ กับจำนวนเต็มเม็ดทรายในกำมือนี้ เสร็จแล้วท่านก็ตามจองมาเรื่อย ไม่ใช่ว่าเจอกันทุกชาติ ไม่ใช่เจอกันทุกครั้ง หากแต่ว่าชาติไหนพระเทวทัตผลัดลงนรกไป พระพุทธเจ้าท่านเองก็ไปทำบุญทำบาปอะไรของท่านอย่างอื่นไป มีหลายชาติที่ท่านลงนรกไปอย่างน่าชื่นตาบานเหมือนกัน แต่พอเกิดขึ้นมาพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ฟัดกันต่อ แล้วอันนี้เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านเสียเปรียบพระเทวทัต เพราะพระเทวทัตเล่นฝ่ายเดียวตลอด เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าแต่ละชาติจะได้นัดกันไปทำความดีความชั่วพร้อมๆกันอย่างนั้น มันก็มีแต่ละชาติที่ต่างคนต่างทำบ้าง พอมาถึงชาติสุดท้าย พระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระเทวทัตเกิดเป็นพระเทวทัตก็มาว่ากันยกสุดท้าย พอยกสุดท้ายแล้วต่อไป พระเทวทัตท่านเกิดเดือดร้อนเองแล้ว พระพุทธเจ้าท่านไม่เกิดแล้วนี่ เรื่องการตายหมู่นี้ท่านเล่าไว้เหมือนกัน ในคัมภีร์พระธรรมบท คือเรื่องพระเจ้าวิทูธภะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเจ้าวิทูธภะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศล แห่งเมืองสาวัตถี ประสูติแต่พระนางวาสภขัตติยา ซึ่งเป็นเชื้อสายของเจ้าสักยะแห่งเมืองกบิลพัส หากจะนับตามลำดับญาติกันแล้ว พระเจ้าวิทูธภะก็คือพระญาติของพระพุทธเจ้านั่นเอง สมัยที่ทรงยังเป็นเจ้าชายอยู่ ทรงมีความเครียดแค้นพระประยุรญาติฝ่ายพระมารดา โดยถูกพระญาติเมืองกบิลพัสดูหมิ่นเหยียดหยามว่าตนมีพระมารดาที่มีศักดิ์แค่เพียงลูกพระสนม เมื่อได้ครอบครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาแล้ว พระเจ้าวิทูธภะจึงเสด็จกรีธาทัพไปประชิดเมืองกบิลพัสทันที ทรงรับสั่งให้ฆ่าเจ้าสักยะทุกพระองค์ เว้นพระเจ้ามหามานะผู้เป็นพระเจ้าปู่พระองค์เดียวเท่านั้น แม้พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปทรงแสดงพระอาการห้ามถึง2 ครั้ง ก็ไม่อาจต้านทานไว้ได้ ทหารพระเจ้าวิทูธภะก็บ้าคลั่ง จึงตะลุยฆ่าเจ้าสักยะอย่างบ้าเลือด เมืองกบิลพัสซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ มีทหารเพียงหยิบมือเดียว ซ้ำยังเป็นผู้มีคุณธรรมตั้งอยู่ในธรรมอีก ก็ถึงการอวสานย่อยยับลงไปด้วยประการฉะนี้ เมื่อเจ้าวิทูธภะผู้มีความแค้นเป็นอารมณ์ได้ปฏิบัติการจองเวรอันโหดเหี้ยมต่อเจ้าสักยะเรียบร้อยสมประสงค์แล้ว ก็กรีธาทัพกับสาวัตถีมหานคร ทหารต่างฮึกเหิมชัยโยโห่ร้องกันมาตลอดทาง รอนแรมมาจนถึงค่ำจึงหยุดพักที่ฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ทหารต่างแยกกันไปพัก พวกหนึ่งนอนบนบกริมฝั่ง พวกหนึ่งนอนบนชายหาด พอหัวถึงพื้นก็ต่างหลับไหลด้วยความอ่อนเพลีย ไม่นานพวกมดเจ้ากรรมไม่รู้มาจากไหน พากันขึ้นมากัดทหารเหล่านั้นพลวัน พวกที่นอนบนบกริมฝั่งก็ส่งเสียงเอะอะ ว่ามดตรงนี้ชุมจริง ไอ้มดยิ้มที่อื่นมีเยอะแยะไม่ขึ้นมาขึ้นตรงนี้ที่เรานอนได้ ว่าแล้วก็ย้ายที่ลงไป นอนที่หาดทราย พวกที่นอนอยู่บนหาดทรายก็เกิดความรำคาญว่า มดพวกนี้ไหนมาอยู่ชายหาดได้ ว่าแล้วก็ขึ้นไปนอนบนบก เรียกว่าสลับที่กันนอน ตกดึกมาลมพัดเย็นสบาย จึงหลับต่อแทบสลบสลายกันไป ค่อนแจ้ง แม่น้ำก็ค่อยๆเอ่อล้นขึ้น เพราะทางต้นน้ำฝนตกหนักแล้วไหลบ่าลงมาใต้อย่างรวดเร็ว พัดพาเอาทหารที่นอนบนหาดทรายไปด้วย ทหารเหล่านั้นสุดจะช่วยตัวเองทัน กลิ้งไปกับสายน้ำอันบ้าคลั่ง กระทบโขดหินตายบ้าง จมน้ำตายบ้าง ไม่เหลือรอดแม้แต่คนเดียว ในจำนวนนั้นท่านว่ามีพระเจ้าวิฑูฑภะด้วย ส่วนทหารที่นอนบนบกริมฝั่งเลยรอดตัวไปทั้งหมด สรุปแล้วทหารพวกนี้รอดตัวเพราะมดแท้ๆ และพวกที่ตายก็ตายเพราะมดยิ้มอย่างที่ตัวประสบมาอีกเหมือนกัน เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการตายหมู่นั้นเคยมีมาแล้วในอดีต และเป็นอดีตอันน่าสยดสยอง ถึงกับมีจารึกไว้เป็นหลักฐาน คล้ายกับจะสอนคนรุ่นหลังว่าให้จำเหตุการณ์นี้ไว้เป็นเรื่องสอนใจเถิด ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วชมพูทวีปอย่างรวดเร็ว เหมือนไฟป่า ต่างโจษจันขนานกันว่าการตายหมู่ของคนพวกนั้นน่าสยดสยอง แม้ภิกษุพุทธบุรุษทั้งหลายก็อดเสียใจไม่ได้ แม้จะทราบว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็ตามเถอะ ก็ยังไม่แจ้งชัดว่าเพราะกรรมอันใดจึงเป็นเช่นนี้ จึงเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทูลถามเพื่อให้หายข้องใจ พระพุทธองค์จึงทรงมีบัณฑูรตรัสว่า พวกเจ้าสักยะเหล่านี้ทำกรรมหนักไว้ คือได้เคยสมคบร่วมคิดกันโปรยยาพิษลงในแม่น้ำทำให้คนตายสัตว์ตายเสียมากต่อมาก ผลกรรมก็เลยตามสนองทำให้จมน้ำตายหมู่อย่างที่เห็น ส่วนพวกทหารเหล่านั้น พวกรอดตายแสดงว่ายังไม่ถึงที่ คือมิได้ทำกรรมหนักไว้ในอดีต จึงมีเหตุให้ลุกจากหาดไปนอนบนบกเสีย ส่วนพวกที่ตายเขาเรียกว่าถึงที่แล้ว ทั้งที่น่าจะพ้นไม่ตาย เพราะนอนบนบกอยู่แล้ว แต่ก็ต้องลงไปนอนรอความตายบนชายหาด แสดงว่าพวกนี้เคยทำกรรมหนัก คือฆ่าหมู่เขามาหยกหยกก็เลยมาตายหมู่ทำนองนี้ ดาบนั้นคืนสนองนั่นแหละ หากจะถามว่าทหารที่นอนบนบกก็ฆ่าเหมือนกัน แต่ทำไมไม่ตายเล่า ข้อนี้ท่านเฉลยไว้ว่า ทหารพวกรอดตายไม่ได้ทำกรรมหนัก เพียงแต่ฆ่าตามรับสั่ง คือฆ่าเฉพาะพวกที่พูดว่าเป็นเจ้าสักยะเท่านั้น นอกนั้นไม่ฆ่า เรียกว่าเป็นทหารอยู่ในสัจจะ และมีคุณธรรม รักษาวินัยดี ส่วนพวกที่ตายเป็นพวกที่เมามัน ทำเกินรับสั่ง ฆ่าหมด ไม่ว่าเจ้าสักยะ หรือชาวเมือง ลูกเล็กเด็กแดง พอเจอเป็นฟัน เหมือนช้างตกมัน กรรมเลยตามสนองเอาดังกล่าว ท่านผู้ฟังคะ จากเหตุการณ์ในอดีตที่เราได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟัง เราอาจจะนำมาเปรียบเทียบได้ว่า พวกที่ตายหมู่ เพราะเครื่องบินตกก็ดี รถชนกันก็ดี เรือล่มก็ดี แสดงว่าเขาเหล่านั้นอาจเคยทำกรรมร่วมกันไว้ในอดีตชาติ อาจจะเคยร่วมกันเป็นทีม โกงบ้านโกงเมือง เช่นอย่างปัจจุบันก็เรียกว่าการคอร์รัปชัน การกระทำเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำหมู่ เมื่อตายจากชาตินั้นไปแล้ว กรรมนั้นก็ติดตามไปเรื่อยๆ พอทันเข้าก็อาจจะยังไม่ให้ผลในทันที รอจังหวะให้มาพร้อมกันก่อน คือให้คนทำกรรมร่วมกันมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อน พอมาพร้อมแล้ว กรรมก็เริ่มสำแดงผล ส่วนผู้ไม่เคยมีส่วนร่วมไปทำกรรมกับเขาไว้ แต่เผอิญไปอยู่ในหมู่นั้นด้วย ก็มักจะรอดตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระท่านว่าอันคนเรานั้นหากทำกรรมชั่วไว้ แม้จะเหาะขึ้นไปบนฟ้า หนีไปอยู่ในถ้ำในเขา ขุดหลุมหลบลงไปในดิน ลงเรือหนีไปในท้องทะเล หรือดำน้ำหนีลงไปใต้มหาสมุทร ที่จะพ้นความชั่วที่ตนเคยทำไว้เป็นอันไม่มี กรรมที่ทำไว้เป็นประดุจสุนัขไล่เนื้อวิ่งตามเนื้อสมันไป หากทันเนื้อสมันเมื่อไรเป็นต้องกัดทันที หากจะเปรียบเทียบสมัยใหม่ก็อาจจะได้ว่า เหมือนสุนัขตำรวจไล่กวาดผู้ร้ายทันกันเมื่อไหร่ก็ขย่ำกันเมื่อนั้นแล และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ